Guten Morgen เอาละมา สวัสดีตอนเช้าค่ะ พบกับ Daojai คนเดินทางทางทางค่ะ วันนี้ก็ ตอนนี้ก็ลบนะคะ ติดลบ ศูนย์จุดห้า องศา เห็นป่ะน่ะ หนาวคือเก่านั่นล่ะ ต้นไม้ดอกไม้ น้ำแข็งบนยอดหญ้า น้ำแข็ง น้ำแข็งเห็นบ่ขาวจานพาน อยู่บนยอดหญ้า น้ำแข็งที่เขาเอิ้นว่าแม่คะนิ้ง แม่คะนิ้งนั่นล่ะ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันกับเฮ็ดเวีย เฮ็ดเวียก็บ่รู้ ดินฟ้าอากาศ เพิ่นน่ะดอกไม้บาน บ้านหลังนั้นดอกไม้บาน งาม ข้อยก็จักสิไปไส ข้อยลางานไว้แล้วข้อยบ่รู้ว่าข้อยสิไปเที่ยวไส ข้อย เบื่อความหนาวนั่นนะ ข้อยบ่มักหนาว ข้อยต้องการความอุ่น อย่างน้อยก็จัก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด องศาขึ้นมาแหน่จักหน่อย อุ่นอุ่นมีแสงแดดแหน่นะ หนาว ดูสิคะ ขาวจานผ่านน้ำแข็งบนยอดหญ้า มื้อเช้าตื่นขึ้นมาตีห้ามันลบหนึ่งองศา ถ้าว่าสายสายสวยๆมามันก็สิเริ่ม มันก็อุ่นขึ้น อุ่นขึ้นมาสิบองศาจั่งซี้นะ แต่ว่าก็เป็นลม ข้อยก็หนาวคือเก่า เมื่อวานนี่ข้อยรู้สึกว่าข้อยหนาว พอดีวันศุกร์นี้ลางานแล้วค่ะ สิได้นอนตื่นสวยๆ บ่ต้องไปเฮ็ดงาน ข้อยยังความคิดในสมองข้อยวันศุกร์ข้อยต้องไปปั่นจักรยาน ความคิดของข้อย แต่ข้อยลืมไปว่าข้อยลางานไว้แล้ว ไม่ต้องไปค่ะ พักผ่อน เฮ็ดแต่งานหลายเมื่อย อยากมีโมเมนต์แบบนี้มั่งเนาะ ทำงานน้อยลง มื้อใดอ้ายฝรั่งเกษียณนี่ก็ ถ้าข้อยบ่ทันได้ย้ายไปอยู่เมืองไทยข้อยก็สิ ทำงานจัก สามมื้อก็พอละ สามมื้อสี่มื้อ ทำน้อยลงเมื่อย เดี๋ยวตายมามันบ่ได้ใช้เงิน ตายมาไม่ได้ใช้ ก็บ่แม่นว่ารวยดอก แต่ว่ามันเมื่อย ร่างกายเมื่อย เฮ็ดงานมาตั้งแต่โดนโดน บ่ทันได้พักผ่อนจักเทื่ออยู่ บ่ได้พักผ่อนนำเขา เฮ็ดอีหลีอีหลอ เฮ็ดมาตั้งแต่ห้าขวบหกขวบพู้นน่ะ เฮ็ดงาน จำความได้ก็รู้จักว่าเจ้าของเฮ็ดงานแล้ว ตักน้ำใส่โอ่งใส่แอ่ง เลี้ยงหมอกเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เฮ็ดสารพัดความรับผิดชอบหลายเป็นตาหน่าย เป็นเด็กเด็กเด็กน้อยแนวใดวะ นกค่ะนก คู่ใครคู่มันเห็นไหมคะ In love ค่ะ <laughs> คือโฟโคจิ ตเวตเว อย่าตกได้เก็บกระสิบ <laughs> นกกระจับคู่กันค่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะที่เขาว่าวันแห่งพระเจ้ามาเกิดใหม่ แม้แต่นกมันก็เป็นคู่กัน จู๋จีกัน นกแต่งงาน จับคู่ผสมพันธุ์แล้วก็ไปออกลูกเป็นไข่ออกมา ออกเกิดไข่ก็เกิด เพราะว่ามันอากาศมันดีแล้ว อากาศหนาวหนาวช่วงหนาวหนาวคักคักตัวไผตัวมัน แต่ว่านกมันก็ฉลาดมันเฮ็ดรังไว้ มันเฮ็ดรัง มันเฮ็ดไปหาคาบไม้คาบหยังมาเฮ็ดรังอะนะ เฮ็ดรังไว้ เฮ็ดดีดีดอกมันก็เข้าใจ นกนี่มันฉลาด มันโตน้อย มันโตน้อยแต่ว่ามันฉลาดแรง สามารถสานเรือนสานซานสาน สานรังนกอะล่ะ สานกลับไปกลับมา สานจนเป็นคือตะกร้านี่มันก็เก่งคัก ถึงมันจะตัวน้อยแต่มันก็เก่งมาก เอามาดูซากุระเหมือนเดิมค่ะ ซากุระเห็นไหม ก่อนที่มันจะหมดไป ก่อนที่มันจะหมดไป สวยไหมคะ เห็นบ่นะเวลาข้อยถ่ายยามนี่มันก็บ่เห็นจักเที่ย มันเป็นโรงเรียนแล้วก็โรงเรียนแล้วก็ป่าช้าติดกันเห็นบ่ เนี่ย ต้นอยู่ป่าช้าเป็นสีชมพูอันนี้ก็สวยเหมือนกัน ซากุระ ซากุระบาน ดิงดิงดองดิงดองดิงดิงดิงดองดิงดิง ติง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 ติรีรีรี มาติ๊กติ๊กดูไป ดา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 ดีดาโอระบา ว้าว้า ลาลิลาลิลา
ปวดหัว
ลิลิลิลา คน enjoy รู้บ่ เจ้าฮู้บ่ว่าข้อย enjoy enjoy ขนาด เจ้าสิมาปวดหัวได้จั่งใดคุณพี่ ลาลา ลาลิลาลิลา ลิลิลาลา ลาลิลาลาลา ถ้าใครเป็นแฟนเพลงก็คงจะเข้าใจทำนองนะคะ ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อฮอดที่ทำงานแล้ว นี่ข้อยอยากให้รถไฟมาสร้างสถานีอยู่หว่างนี้ มันสิได้สำบายข้อยแหน่ นี่หว่างนี้เลยล่ะนี่ ข้อยก็สิได้ย่างเอาจักหน่อย ดุยดุยค่ะ ถึงที่เฮ็ดงานแล้ว บ๊ายบายค่ะ